เนาะ ผู้หญิงมาหาครับ เอฟ ซี มานี่ เอฟ ซี มาหา
ผู้สาวบ่ ผู้สาวปากแดง
เอฟ ซี เอฟ ซี นักเรียนมา เอ่อมีตำบักหุ่งมาสู้อ้ายกินบ่นี่
บ่มีจ้า
บ่มี เอฟ ซี มาหาครับมื้อนี้
กินน้ำอ้ายบอกดู
เอฟ ซี เด็กน้อยผู้หญิงนักเรียนมาหามาหาอยู่เถียง พอดีกำลังปิ้งไก่อยู่ นั่งถ่าซะหน่อย ปิ้งไก่ซะก่อน เอฟ ซี ยังไงก็ได้ พอดี เอฟ ซี ผู้หญิงเด็กน้อยมาหาครับ ปิ้งไก่สุกพอดี เดี๋ยวเดี๋ยวถ่าซะหน่อยเดี๋ยวให้ ผู้หญิงตำ ข้าวปุ้นให้กินเด้อ พอดีมีผู้หญิงมาหาผมผู้หนึง พอดีอยู่เถียงผู้เดียวก็เลยปิ้งไก่ เอฟ ซี เอฟ ซี เด็กน้อยมาหาผู้หญิงแล้วก็ได้ผู้หญิงอีกผู้หนึงมาหา ผู้หญิงเพิ่นว่าเป็น เอฟ ซี สิซื้อตำมะฮุ่ง โอ้บ่แม่นเพิ่นสิตำข้าวปุ้นมาให้กิน เอฟ ซี เพิ่นบอกจังซั่นก็เลย อันมากิน ตำข้าวปุ้นนำกันเด้อครับ เอฟ ซี ผู้หญิงจักมาแต่ไสครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเพิ่นนั่งถ่าก่อนข่อยปิ้งไก่ให้เพิ่นกินก่อนครับผม
อันบ่เป็นกับกระทรวงอีกแล้วเนาะอืม สิไอได้กะอยากกินแบบจวดๆอยู่เด้ พี่ใส่ปลาแดงนิดๆเดียว เอามีสอนมีสอนประเทศได้จ้ะ เออตำข้าวปุ้น
อ๋อเจ้าคือ
น้ำตาลทรายนะ
ล่ำซ้ำแท้
ฮะ
ขอจากเส้นนะในข้อคือหลายเส้นแท้เห็นมันลอกมาเลยไหม
โอ้ยอันนี้ก็หักกันไปชุบมาเมื่อวานนี่เออ
แม่นบ่ ค่าซุปจักบาท
หือ
สิไปซุปน้ำ
ห้าร้อยเท่านั้นตัวซุปอย่างแพงแท้
ห้าร้อย ซุปร้านไหนล่ะ
หือ ซุปร้านเขารับซุปทองแล้วเนาะ
เมื่อนั้นข่อยเอฟ
ร้านชุบทอง
เมื่อนั้นข่อยเอฟเอฟมาใน เพจนั่นน่ะ สวยขนาดเลย
อุจอยาก
ดำซ้ำใส่สามมือดำ
อันนี้นะไปซื้ออยู่อินโดจีน
อินโดจีนบ่ มันสีสวยไหมมันซุปมากแล้วก็ได้ ก่อนอื่น สวัสดีครับผมกับแม่อันคือเกรานะสวัสดีแฟนเพจสุขุทุกคนนะครับมื้อนี้มี
สวัสดีจ้า
อ่าแนวแซ่บๆมาฝากพี่ตอนน้องคือเก่ามื้อนี้แม่อันเราตำข้าวปุ้น นะครับ แต่เนื่องจากสองคนเฮาก็ เป็นหวัดเป็นไอเป็นหยังมัดสองสามมื้อแล้วก็เลยอยากกินแบบแซ่บๆแบบ รู้สึกว่ากินแล้วแบบ ดูดเข้าแล้วดีชะตาเลยนะ บักฮุ่ง บ่แม่น
อืม
ข้าวปุ้น
อืม
ตำข้าวปุ้น
เอามันก็บ่แม่นอันเดียวกันติ ตำบักหุ่งกับข้าวปุ้น ฮะ
ก็ตำทั้งบักฮุ่งนะมันมีข้าวปุ้นเลยเออ ตำข้าวปุ้นไม่มีบักฮุ่งเนาะ
บ่บอกเขาก็ฮู้จัก
แต่มันเอายาให้เสีย ยาให้เสียฝีมือเด้อมันนี่เด้อ มันนี่ข่อยย่างไก่ท้าเจ้าแล้วมันนี่นี่ไก่สับๆงามๆเลยนี่
หืม เอา
โอ้ไก่สวยขนาดไม่ใหญ่เอ่ย
อืมเอาให้สุกเด้อ
สุกอยู่สุกอยู่เดี๋ยว
ขามันน่ะ
อืม
มองขาตรงมันน่ะให้มันสุกเด้อ
ไก่กะ ไก่กะสิเล่นโยคะมัน ท่านี่มันว่าท่านี่โยคะ นี่มามาดูตรงนี้กายกรรม
อืม
เอ่อโยคะไก่ <laughs> โยคะไก่นี่ท่านี้นะที่คุณ
ฮะ
โยคะไก่เขาออกโยคะนะโยคะไก่เคยเห็นป่ะ
อืม
โยคะไก่พี่น้องนะครับกันนี่แหละครับแม่พิสดารขนาดเลยนะเอ้าถ้าเดี๋ยวต่อไปกันปิ้งไก่แล้วกัน
โอ้ยนั่นว่าแล้วว่าแล้วว่าแล้วอันนี้มันว่าแม่งคอนเทนต์เนี่ยเดี๋ยวหมาฆ่าไปกิน
โอ้ยแต่ โยคะไก่
ตาคันแม่นมึงไม่ได้กินไก่กูเซาเลยนะ
อ๋อบักนี่จ้องแล้วนี่บักนี่จ้องแล้วนี่อ้าปากขาแล้วบักนี่โอ้ตายตายเอ้ย
ว่าแล้วตัว อันแล้วเบ้าเลนเบ้าหัวดีไรให้
เอาเอาดิ เท่ๆพี่น้องอุ้ยแซ่บขนาดเลย
อืม
เอาขับปุ้น
ทำบ่หลายได้มื้อเนี่ย
อ่ะมาดิพี่น้องสุกแล้วไก่เห่านี่นะครับไก่สุกเลยเด้อไก่บ้านมามาดินี่ออกจากเตาร้อนๆเลยมามาดิทิพเขาเขาอยู่ใส่
อยู่ข้างหลัง
เออมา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 โอ้ไก่บ้านเนี่ยโอ้พี่น้องคักขนาดเลยเอาให้ก่อนเลย เค เอฟ ซี โอ้ยพี่น้องมาเด้อพี่น้องสู่ทุกคนแซ่บกันมาเลย
มาเลยจ้ะอืมครับฮ้อนๆน้ำมันนั่น
ไก่บ้านสี่เลย
ตำข้าวปุ้นข้าวปุ้นนี่ลิ
มีแจวจำไหน
บ่ได้เฮ็ดเจียว
ว้ายกินกับข้าวปุ้นเนาะกินกับไก่กับข้าวปุ้นนี่แหละไก่บ้านเนาะ
ครับอืม
อะไร
หืม
หยอดเลย
มันย่อยใช่ขาอืมเบิ่งสมุน
ปิ้งตาเป็นสุกอยู่
อืม
ห้อนก็ได้ควันห่วยๆเลย
อืม
ปิ้งให้มันเย็น
สุดยอดเลยค่ะ
ตัวเด็กหน่อย
บอก
อืมไก่บ้านเนี่ยมื้อนี้ย่างย่างแบบพอดีเลยย่างบ่ใหม่คลิปก่อนนะย่างใหม่
อืมอืมอันนี้ไก่มัน
มันมัน มันบ่ฮอดย่ามมันย่ามนี่ย่ามไก่มันปลามันเขาใหม่